ที่วันนี้คุณเนี่ยยังภาวะพะวงครับ อยากให้เขารักมากขึ้น สองจุดสอง ครับ อยากให้เขากลับมา สองจุดสาม ครับ อยากให้เขาเลิก กับมือที่สาม สาเหตุทั้งหมด เกิดจากการที่เขาขายไอเดียให้คุณครับ ว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วคุณจะมีความสุข เขาขายไอเดียให้กับคุณครับ คุณเลยเป็นบ้าฟ้าฝันอยู่ตอนนี้ คุณเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เขาเป็นนายของสถานการณ์ คุณต้องวิ่งไล่ตามเขาครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาเป็นนายสถานการณ์ครับ นี่ เขาเป็นนายสถานการณ์ครับ คุณเป็นเหยื่อ อันนี้คือเราครับ และอันนี้เป็นเขาครับ วิธีการคือคุณต้องพลิก ให้ตัวเองเนี่ยนะครับ เป็นเราตรงนี้ครับ และอันนี้เป็นเขาครับ วันนี้คุณยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาขายไอเดียให้คุณ เขาทำให้คุณเกิดความเชื่อว่า ถ้าคุณมีเขาในชีวิตแล้วคุณจะมีความสุข เขาทำให้คุณเชื่อครับ แต่คุณไม่เคยทำให้เขาเชื่อครับ จำได้ไหมครับ นี่กดครับ โลกนี้ไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีครับ เว้นแต่ว่าเราจะเชื่อว่ามันเป็นแบบไหน วันนี้เขาทำให้คุณเชื่อครับว่า ถ้าคุณมีเขาในชีวิตแล้วคุณจะมีความสุขครับ หน้าที่ของคุณคือหน้าที่ขายไอเดียให้กับเขาบ้าง ไม่ใช่ให้เขาขายไอเดียให้กับคุณ เวลาคนเวลาเขาขายไอเดียให้ ขายไอเดียอะไรให้กับคุณ คุณจะสังเกตเห็นจากอะไรครับ เช่น หนึ่งครับ เขาเลือก ชุดดีๆ ประดับ ร่างกาย นะครับ มันเป็นการขายไอเดียให้คุณเห็นอย่างหนึ่งนะครับ หรือสองครับ นะ เขาเลือก สังคม ที่รายล้อม ให้เขาเนี่ย ดู เด่นครับ นะครับเขาขายไอเดียให้กับคุณอย่างหนึ่งนะครับ เขาขายไอเดียให้คุณเพื่อที่ให้คุณเกิดความกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเจอคนที่ดีกว่าคุณครับ เขาขายไอเดียให้คุณอยู่ครับ สามครับนะ เขาสร้างบุคลิกภาพ แบบดีๆครับ เขากำลังขายไอเดียให้กับคุณอยู่ สี่ครับเขาเลือก ที่จะไม่ตามคุณครับ เขากำลังขายไอเดียให้กับคุณอยู่ครับว่าเขากำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะเขากำลังจะไปแล้วนะ เขามีทางไปที่ดีกว่านะ มันยิ่งทำให้คุณไขว้เขวครับ และเนี้ยมันเป็นจุดที่คุณต้องวิ่งไล่ตามเขาครับ ห้าครับเขาเลือกเขาเขาเลือกเขาเลือกที่จะโพสต์ ภาพกินหรูอยู่ดีครับ เขากำลังขายไอเดียให้กับคุณอยู่ครับ และหก เขาพยายามทำทุกๆสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คุณเกิดทั้งความหวังและความกลัว แต่วันนี้มีผู้หญิงหลายคนนะครับมาปรึกษาครูคมเนื่องจากว่าบางคนมาเรียนคอร์สปรับมือที่สาม แฟนเลือกที่จะไปมีน้อย ปรากฏว่าผู้หญิงไม่เคยได้ขายไอเดียเลย ถามว่าเพราะอะไรครับอยู่บ้าน ทำกับข้าวเลี้ยงลูกซักผ้าล้างจานทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแม่ศรีเรือน แต่ชุดดีๆแบบนี้เวลาคุณอยู่ด้วยกันคุณไม่ใส่เลย สังคมรายล้อมคุณตัดออกหมดเพราะคุณเลือกที่จะอยู่กับลูกและอยู่กับครอบครัวบุคลิกภาพดีๆคุณก็เลือกที่จะตัดออกไปครับ นะครับแล้วคุณก็ทานทุกอย่างคุณก็ไม่ไม่ได้รักษาน้ำหนักคุณปล่อยให้ตัวเองหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวเป็นจุดด่างดำ แล้วคุณก็เลือกที่จะตามจิก ตามเช็ครหัสเอ็กเขานู่นนี่นั่นต่างๆวุ่นวายกันไปหมดครับ และการโพสต์ภาพต่างๆคุณก็ไม่มั่นใจอีกแล้วเพราะหุ่นตอนนี้ของฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหรือฉันรู้สึกว่าเนี่ยฉันเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำฉันไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนอยู่บ้านใครมันจะมาใส่ชุดเที่ยวต่างๆพวกนี้เดี๋ยวคนอื่นก็ขำฉันตาย แต่ความรักมันคือการขายไอเดีย ความรักมันไม่ใช่การขายข้ออ้าง ความรักมันไม่ใช่การไม่พัฒนาตัวเอง และการเพิ่มคุณค่าทางความรู้สึกให้คนรักคุณเนี่ย มันเสื่อมถอยมาจากสามอย่าง ที่อยู่ในที่อยู่ภายในตัวของคุณและคุณอ่อนแอครับ พลาดเรื่องนี้ พอพลาดเรื่องนี้แล้วเนี่ย ทุกอย่างพังหมด นะครับ อ่ะ นี่ พลาดจุดตัดตรงนี้ครับอันนี้คือจุดตัดที่หนึ่งครับ อันนี้คือจุดตัดที่สอง จุดตัดที่หนึ่งคือคนมักจะมี mindset และวิธีคิดว่า I will be the best นะครับ คือฉันจะเป็นคนที่ดีที่สุด คุณคิดแบบนี้ไหม mindset ของคุณคุณคิดแบบนี้ไหม ฉันฉันจะเป็นคนที่ดีที่สุด เกิดอะไรขึ้นครับ ชีวิตไอตอนที่เขาไล่ตามคุณนะตอนนั้นน่ะคุณกำลังพีคสุดๆ คุณกำลังเล่นตัวได้แบบสุดๆเลยนะครับ คุณกำลังพีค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 ครับอันเนี้ยตอนเนี้ยเขาไล่ตามครับ ตรงเนี้ยจุดตัด เขาไล่ตามตรงเนี้ย แต่พอเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณ มาตรฐานของคุณต่ำครับ ต่ำไม่ได้หมายความว่าเอ่อต่ำตัวไม่ใช่ต่ำหมายถึงว่าตกต่ำลงครับ คุณเริ่มที่จะไม่พัฒนาตัวเองแล้วครับเพราะ mindset ของคุณคือคุณคิดว่า ฉันจะเป็นคนที่ดีที่สุดแต่ mindset หรือในจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้สั่งการครับว่าดีที่สุดดีไปถึงจุดไหน ดีไปจนถึงอายุเท่าไหร่ดีไปจนถึงวันไหนครับ หลังจากนั้นพอคุณเริ่มที่จะไม่มั่นใจในตัวเองคุณจะเริ่มลดมาตรฐานครับคุณจะไม่เลือกกินคุณจะไม่เลือกออกกำลังกายคุณจะไม่เลือกรักษาสุขภาพครับ แล้วมันทำให้มาตรฐานคุณตก แต่ถ้าคุณมี mindset อีกแบบหนึ่งครับ นะครับ ถ้าคุณเป็นคนมี mindset ว่าเนี่ย ชีวิตฉัน จะต้องดีกว่าเมื่อวาน มีสามอย่างนะครับหนึ่งคือ mindset ครับ คุณต้องคิดว่าชีวิตฉันมันต้องดีกว่าเมื่อวาน หลังจากนี้คุณต้องคิดแบบนี้ครับชีวิตของฉันวันนี้มันจะต้องดีกว่าเมื่อวานของฉันวันนี้มันจะต้องดีกว่าเมื่อวานคุณเห็นไหมครับว่า คือการอัพเวลของตัวเองการไม่ปล่อยตัวเองการมีระเบียบการมีวินัยต่างๆที่ทำให้ตัวเองเนี่ย happy ในทุกๆวันนะครับพัฒนาตัวเองในทุกๆวันเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นครับ แต่มันขึ้นจากความเชื่อคุณก่อน ไม่ใช่ขึ้นจากการที่ไปบังคับหรือทำให้คนทำไมคุณไม่รับสายทำไมคุณคุณคุยกับใครทำไมฉันโทรไปแล้วเนี่ยเอ่อติดสาย ไม่ใช่ครับ มันแก้ที่ mindset ก่อน ฉันเนี่ย จะต้องดีขึ้นในทุกๆวันครับมาตรฐานของคุณจะไม่ตก แล้วคุณจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้น เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอไป เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเสน่ห์มนุษย์อยู่ที่การอัพเวลครับ สองครับสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณครับ ถ้าคุณปรับมีเสน่ห์ทันที อีกอันครับนะ มันคือ attitude attitude หมายความอะไรครับหมายความว่าทัศนคติครับ เมื่อคุณมี mindset ว่าชีวิตของฉันจะต้องเป็นวันที่ดีดีขึ้นในทุกวันดีขึ้นในทุกวันดีขึ้นในทุกวัน attitude มันจะเปลี่ยนตามครับคุณจะรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณจะเริ่มไม่อยากเช็คโทรศัพท์ใคร คุณจะไม่อยากโทรตามใครแต่คุณอยากที่จะใช้เวลาในการแหมนะครับมานั่งแกะสิวบีบสิวมานั่งที่จะทาครีมมาทาโลชั่นอาบน้ำแต่งตัวสระผมฉีดน้ำหอมเลือกเอฟชุดเสื้อผ้าดีๆใส่ คือพฤติกรรมของคุณมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติและมันเป็นการสร้างเสน่ห์ของคุณโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องฝืนตัวเอง แต่มันต้องแก้เป็น step ครับเพราะเรื่องนี้มันมันติดล็อกทางความคิดครับสามครับ สิ่งที่จะทำให้คนรู้สึกรักคุณมากขึ้นอีกเรื่องของ personality คือเรื่องของบุคลิกภาพที่คนเป็นหลวงส่วนใหญ่ เลิกโฟกัสครับ ฟังแล้วคุณจะตกใจ มันมีงานวิจัยงานขอไปมันมีงานวิจัยจากเว็บไซต์ My Journal นะครับเขาวิจัยออกมาแล้วค้นพบว่า คนตัดสินคุณค่าของเรา จากเสื้อผ้าที่เราใส่ คุณค่าน้อยหรือคุณค่ามาก คนจะรู้สึก ตัดสินจากเสื้อผ้าคือจริงๆในใน mindset ของหลายคนต้องคิดว่าเอ้ยมันต้องเป็นคุณงามความดีดีวะอยู่กันมาหลายปีเราช่วยเหลือนู่นนั่นต่างๆแต่ไม่ใช่นะครับ คนเราใช้สมอง reptilian brain ในการดำเนินชีวิตสารอาหารทุกอย่างทั้งหมดที่ทานเข้าไปส่วนใหญ่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเพราะสมองมันทำงานหนัก เพราะงั้นเนี่ยเจ้าสมอง reptilian brain มันเลยต้องการ save พลังงานร่างกายครับ มันเลยต้องการคิดแบบเร็วๆคิดแบบสั้นๆครับ เพื่อไม่ให้สมองเกิดอาการเหนื่อยล้าครับ เลยคิดไงดีครับสมองเลยโยงว่า ถ้าใส่เสื้อผ้าประมาณนี้ ก็จะมีคุณค่าระดับนี้ แต่ถ้าใส่เสื้อผ้าอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีคุณค่าอีกแบบหนึ่ง ครูคมถึงบอกไงครับว่าเขาขายไอเดียคุณมาตั้งนานแล้วครับแต่คุณไม่รู้ คุณเพิ่งมารู้ไอ้ตอนที่วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคุณถึงรู้ครับ แต่ในขณะเดียวกันที่เราไม่เคยขายไอเดียเขากลับเลยครับเรากลับคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญ คุณกลับคิดว่าใจแลกใจนี่มันคือสิ่งที่เพียวที่สุดแต่เปล่าเลย สมองมนุษย์ตัดสินคุณค่าของคน จากเสื้อผ้าที่ใส่ และเรื่องนี้มันมีการทดลองอีกครับเอาผู้หญิงกลุ่มหนึ่งไปไว้ ออยู่ในร้านเสื้อผ้าหลังร้านครับ แล้วเขาทดสอบให้ผู้ชายเนี่ยใส่เสื้อแบบ เอ่อ เสื้อที่มันมันดูพื้นๆธรรมดาธรรมดาครับ แล้วเอาคนที่เขาทดลองเนี่ยนะครับไปอยู่หลังร้านให้ให้แอบกันหนึ่งร้อยคน แล้วให้ประเมินคุณค่าของคนนั้นว่าเขาเป็นยังไง ส่วนใหญ่จะตอบว่าน่าคงจะไม่มีเงินเดือนหรอกมั้งหรือว่าเขาคงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์หรือว่าเขาคงเป็นคนที่อืมเป็นเอ่ออะไรพนักงานเกี่ยวกับ การไฟฟ้าหรือก็ตามแต่พวกนี้ครับคือเขาจะให้เหตุผลต่างๆนานาที่ เขาตัดสินมาจากเสื้อผ้า มันตัดสินมาจากบุคลิกภาพภายนอกก่อน วันต่อมาครับ กลุ่มเดียวกันครับ แต่เขาเอาผู้ชายอีกอีกคนหนึ่ง จับแต่งตัวดีๆและเอามาเดินผ่านและสัมภาษณ์ผู้หญิงเหล่านี้ว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยคนเนี้ยนะครับ คุณมองว่าเป็นยังไงทุกคนต่างให้เหตุผลว่าเขาน่าจะเป็นคนเออเป็นผู้บริหารเขาคงจะเป็นคนดีแน่เลยจิตใจเขาคงจะเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญสุนทานด้วยนะให้เหตุผลกันใหญ่ ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้คุยกับเขาด้วยซ้ำแต่ตัดสินจาก personality ครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ